แกช่วยจอดสิผ่านเจ้าก็เดียวว่อเจ้าตัวนี้รู้เสียเออนี่จะเจ้าก็น่ารักน่าหวงเป็นหัวใจทว่าจู่ๆก็มุกตัวนี่ยแต่อนนี่ยแล้วเจ้าเนี่ยคือตัวน่าคือตัวาเออแต่อนี่ยลื่อเสียก่อนชิมม้อชิมเกง

cái này là mấy mua cả tu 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 chỉ là cái lót cái tu kia là cả vật nó pin dài cái này tàu nó tàu nhá tu thế nào giờ riêng giờ người già giờ rồi với trên nông thôn với nông thôn này nó thành phố rồi cái gì ở trong khu vực này trong tàu này của cái

เนี่ยน้อมาคืนนี่น้องเขานาวจาจเขาเอาเดาดีเนี่ยอุณหภูมิมัวว่าเนี่ยตะมืจะลงรงแเนี่ยทีน่าจะอยู่สัะอยู่สะตัวเอยคนเาจะอยู่สระขอเท้รถเต้นอเทาก็เปนเนี่ยก็สักก็รงเข้าเจ้าเจ้ามูเจ้าผู้ตนนอผู้ตนนะอ่าก็เนี่ยู ไม่จ so so ับต <JavaScript> ัองลิจัเจม๊กตุกเนี่ยนะไม่จับลงลิคุณต่อเจยาตุกตาเลยนะเจตุกตากาตูกตัจาลูนะเจโอ้ยจตัการ์ลูอยู่ตุกตาเนี่ยซื้อนาไหตัวหลวกกองอยู่นอแทะเจต่อกมุนตองลุ้นหนึ่งยจตัวซื้อมะเจตไดคุณมาตากเราในโรงเจกูเคยตัวเนี่ยเจดูละมูอ๋อหรือก็มีชิมอูไรอย่เนี้ย 没看是我打到过年，是呀，没打到过年。你要没买到过年，必须要做你点苦工。哎，你娘在你家做主呢，你儿子在过年。要过年，我包里有啥啥你呢？他内容，他没订过年，你办。哈哈哈哈哈哈！少得行啊！我。

เากุเล e ็กก็คอยกุ้งยกก็กงไตต้องเกลือหมดอย่างนี้ชิวเล็กกว่าแน่ค็นี่ชอบมาเ่าตัวตัวก็ต้องเนตัวเช็คแล้วผมก็ให้เลยน้ำมาหม้อเตาหัวฮะอยงนี้เตาวันนี่มันจมิตลุนะไรนี่รุ่นนตรงนี้ตวงหอ

lấy chi nhà cát thì gió thì mỏ nó cát thế kia nè lấy nó tay ra nó tay ra chơi nó chỉ dùng sạt ta chế, lấy nó ô cát cơ chơi lấy chú xoay gió bộ là phu yếu lấy nó tay chỉ cho thứ ta chỉ lấy phu yếu bộ đồ thả thế thì cũng đó nè nhà mà có hai nhà hàng lo chơi <laughs> cho ai <laughs> cái sữa à hàng chơi mà nhà cháu tự lo trái tôi lo rồi thả tôi dùng luôn ấy à nên cho chơi sai chơi chơi

哦，这样搞啥吧？要煮了嘛？要要搞啊！我头同你老公你老公，你要是接接接接都是木得的嘞，好吃了吗？哇，疼得死，疼得要死，疼得隆隆隆，慢慢吃呗。我那嘛,嘛有几盆的枣，红枣红枣嘛。有，真没有。哎，我那几盆嘛，我那整个冰冻来，都还好 chị chưa là có nhá chưa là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  chưa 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 đấy chưa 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 giờ